เรื่องต่อไปนะคะคุณจะต้องเรียนถามแล้วก็พูดคุยกับคุณผู้ชมด้วยนะคะเคยได้ยินคำที่ว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปไหม
อ๋อเคยได้ยินค่ะแต่ต้องไม่หวั่นไหวกับคำนี้นะคะ
แต่ หลายๆคนก็คิดแบบนี้ว่าโอ้ทำดีมาจนท้อแล้วก็ไม่เห็นจะได้ผลตอบแทนอะไรที่ดีๆกลับมาบ้างเลยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการทำความดีแน่นอนว่าพอเราทำไปเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาคือความสุข
อืม ความสบายใจ
ใช่แล้วและนั่นก็คือสิ่งตอบแทนอย่างแรกนะคะแล้วก็สิ่งดีๆที่จะตามมาอาจจะเป็นกำไรแล้วแหละนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะว่าเรื่องดีๆแบบนี้นะคะมีเรื่องของการทำความดีแบบที่สะสมการทำความดีด้วยคล้ายๆเราหยอดกระปุก
ค่ะ อ๋อ
นะคะผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอัญชลีอริยกิจเจริญยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้ก็นำเสนอเรื่องราวดีๆของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะวันนี้มาอีกหนึ่งเรื่องธนาคารความดีแบบสะสมเข้าบัญชีนะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สังคมที่มีความหลากหลายของคนแตกต่างทั้งการศึกษาฐานะและอาชีพย่อมมีการแข่งแย่งชิงดีเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจึงไม่แปลกที่คนทำดีจะเกิดความท้อแท้และตั้งคำถามว่าความดีคืออะไรมีจริงหรือไม่และทำไปเพื่ออะไรคำถามโลกแตกเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวอบต.หัวง้มอำเภอพานจังหวัดเชียงรายและพระครูสุจินต์กัลยาณธรรมรองเจ้าคณะอำเภอพานจัดตั้งธนาคารความดีขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ความจริงโดยใช้รูปแบบเดียวกับธนาคารพาณิชย์เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจเริ่มต้นด้วยการเปิดบัญชีใหม่สมาชิกทุกคนจะมีสมุดแบบนี้พร้อมรับโบนัส 15 ความดีติดตัวจากนั้นเวลาไปร่วมกิจกรรมใดๆให้นำสมุดติดไปด้วยจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับฝากความดีให้เช่นการร่วมประชุมหมู่บ้านได้ครั้งละ 15 ความดีหรือบริจาคโลหิตทุก1 ซีซีได้ 1 ความดีแต่สำหรับความดีที่ไม่สามารถจับต้องได้อย่างเช่นศีล 5 หรือการลดละเลิกอบายมุขจะต้องสวมชุดขาวพร้อมตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระรัตนตรัยเพื่อแสดงถึงความซื่อสัตย์เหมือนกับชายคนนี้ที่มาของดเหล้าตลอดชีวิตซึ่งจะได้ 1,000 ความดี
รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงดีเรายิ่งเรามางดเหล้างดสูบบุหรี่นี่ก็ดีที่สุดเลยสุขภาพร่างกายดีอีกอย่างนึงก็เป็นความดันโลหิตด้วยอย่างเงี้ยเรากินยากินอะไรไปก็เลย ตัดปัญหาไปเลยคิดว่าเราจะเลิกตลอด ชีวิตดีกว่าลดค่าใช้จ่ายทั้งบ้านด้วย อีกสองก็ปัญหาเรื่องทะเลาะกับครอบครัวก็ไม่มี
สำหรับการถอนความดีผู้ถอนจะต้องมีอย่างน้อย 250 ความดีและคงเหลือไว้ไม่ต่ำกว่า 100 ความดี
ผลจากการทำความดีนะคะ สิ่งที่ได้ความสุขทางใจแล้วนะคะ สิ่งของที่เราจะได้ก็คืออย่างเช่นผ้าไตรนี้ค่ะ 150 ความดีสามารถที่จะนำมาแลกแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำบุญต่อเพื่อที่จะเก็บเป็นคะแนนเพิ่มเติมได้อีกนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะไม่ค่อยมีใครที่จะนำคะแนนนั้นมาแลกกับสิ่งของเหล่านี้อีกแล้ว เนื่องจากว่าไม่ต้องการให้บัญชีของตัวเองติดลบค่ะ
ก็เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความดีนั้นมีอยู่จริงและสัมผัสได้ ซึ่งเกือบ 6 ปีของการตั้งธนาคารความดี มีสมาชิก 2,361 คน รวมกว่า 1,300,000 ความดี ปัจจุบันมีชาวตำบลใกล้เคียงมาขอเป็นสมาชิกด้วย แม้กระแสตอบรับจะดีเกินคาด แต่พระครูสุจินต์กัลยาณธรรมก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า โครงการนี้จะยั่งยืนหรือไม่ เพราะทุกสิ่งย่อมมีเกิดและดับไป แต่จะทำให้ดีที่สุดและนานที่สุดสมศักดิ์อินทรประสิทธิ์ถ่ายภาพอัญชลีอริยกิจเจริญทีมข่าวการเมืองรายงาน
ค่ะชื่นชมพระครูนะคะที่เป็นผู้จัดตั้งธนาคารความดีค่ะเชื่อว่าธนาคารความดีนี้น่าจะยังอยู่ต่อไปได้อีกนานนะคะเพราะว่าดูจากจำนวนสมาชิกดูจากความดีที่มีการสะสมกันมาเนี่ยเป็นล้านล้านความดีน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากจะมุ่งมั่นทำความดีกันต่อไปค่ะ
ดูจากวัยของน้องสมาชิกด้วยนะคะ คนล่าสุดเมื่อสักครู่ที่เห็นนี่อายุยังไม่มากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังสะสมความดีได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะอะไรค่ะขอบคุณเรื่องราวดีๆเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะคะ และช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องที่พี่หมวยบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
ค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษานะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ